สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากภาควิชาสังคมศาสตร์ค่ะ
ครับในส่วนของภาควิชาสังคมศาสตร์เนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสาขาวิชาเอกสังคมศาสตร์การพัฒนา และ 3 สาขาวิชาโท ได้แก่ โทรัฐศาสตร์ โทเศรษฐศาสตร์ และโทสื่อเพื่อการพัฒนานั่นเองนะครับ
สำหรับจุดประสงค์ของหลักสูตรของเรานะคะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ปรับตัวและประยุกต์ใช้ในมิติต่างๆ เพื่อการพัฒนาสังคมอย่างสร้างสรรค์ค่ะ รวมไปถึงการที่นักศึกษานะคะ ก็จะมีจิตสำนึกความเป็นพลเมืองดี คุณธรรม จริยธรรม และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นั่นเองค่ะ
ลักษณะเด่นของหลักสูตรเนี่ยคือการที่เราจะได้เรียนแนวคิดทฤษฎีทางสังคมศาสตร์นะครับ รวมถึงบริบทของสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถคิดวิเคราะห์สถานการณ์และความเป็นไปของสังคม ภายใต้บริบทโลกได้นั่นเองนะครับ และเราก็จะได้นำสิ่งที่เรียนเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการทำงาน หรือการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ด้วยนะครับ สำหรับการรับเข้าของภาควิชาสังคมศาสตร์นะครับ น้องๆ ก็จะต้องเรียนวิชาสาขาระดับต้น 2 รายวิชาด้วยกันนะครับ ได้แก่ 435101 ความรู้เบื้องต้นทางสังคมศาสตร์ และ 435102 สถานการณ์ทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองในปัจจุบัน
น้องๆที่สนใจนะคะ เข้าสาขาวิชาเอกสังคมศาสตร์การพัฒนาของเราเนี่ยจะต้องได้เกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.00 ทั้ง 2 รายวิชานั่นเองค่ะ และสำหรับน้องๆที่สนใจเข้าวิชาโทรัฐศาสตร์ โทเศรษฐศาสตร์ และโทสื่อเพื่อการพัฒนานะคะ จะต้องไม่ติด F ทั้ง 2 รายวิชาเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับแนวทางการประกอบอาชีพของเอกสังคมศาสตร์การพัฒนาของเรานะคะ บอกเลยว่าหลากหลายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการพัฒนานะคะ งานด้านสื่อสารมวลชน หรือว่าจะเป็นนักวิจัย นักวิชาการ หรือว่าอาจารย์และบุคลากรต่างๆ ภายในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นอาชีพตามที่น้องๆเนี่ยสนใจหรือถนัดได้เลยค่ะ
กิจกรรมเด่นของภาควิชาสังคมศาสตร์นั่นก็คือกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่นั่นเองนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะได้ลงพื้นที่เพื่อศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม รวมถึงได้เรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นไปต่างๆ ในชุมชนนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำประสบการณ์เหล่านั้น มาพัฒนาต่อยอดเป็นโครงการเพื่อการพัฒนา และการทำวิจัยเพื่อการพัฒนานั่นเองนะครับ หากน้องๆมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตามภาควิชาสังคมศาสตร์ได้ที่ Facebook ภาควิชาสังคมศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร
และช่องทาง Instagram หรือว่า IG ของเรานะคะ ก็ sosci.arts_su ค่ะ sosci.arts_su นั่นเองค่ะ
ครับ หวังว่าเราจะได้พบกันที่ภาควิชาสังคมศาสตร์นะครับ
แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย